นี่ครับเช้านี้ครับ อากาศสบายๆบริเวณหน้าบ้านนี่ไก่เดิน กิน อะไรอ่ะกินหญ้ากินนั่นกินนี่ตามที่เห็นครับ ปลูกผักปลูกอะไรมานะครับก็จะมีเลี้ยงกงเลี้ยงไก่เป็นไก่บ้านครับนู่นวิ่งตามที่เห็นเลย โอ้เต็มสวนยางเลยนะครับนู่นแหละ ไก่ไก่ไก่ ก็จะเลี้ยงหลายๆอย่างครับ <laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอ่ะ เป็ดนี่คือช่วงนี้ไม่มีน้ำก็เลยไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ก็ปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ อย่างน้อยแล้วเราก็จะแบบพอมีพอกินนะครับถ้าเหลือก็ขาย นะครับชีวิตเราก็จริงๆแล้วมันก็แค่นี้ นะครับ พาทุกๆคนได้มาดูกัน กับบรรยากาศยามเช้าครับที่สวนผม ตามที่เห็นครับนี่นะครับบริเวณหน้าบ้านก็จะพยายามที่จะแบบ พยายามที่จะโละยางออกนะครับแล้วก็พยายามที่จะปลูกพืชในสิ่งที่เรามันเป็นกินได้ อย่างน้อยแล้วนั้นเราก็กินเองนะครับและทุกวันนี้กล้วยก็ราคาสูงด้วย เห็นไหมครับมีกล้วยมีฝรั่งที่ได้ปลูกลงไปอันนี้เป็นกล้วยหอมทองครับ ก็จะมีฝรั่งนี่ครับฝรั่งฝรั่งกิมจูครับ กำลังออกลูกนี่ครับเพิ่งจะปลูกช่วงพฤษภาที่ผ่านมาครับ พาทุกคนได้มาติดตามกัน กิจกรรมเล็กๆครับ มีความสุขก่อนที่จะไปทำงานประจำเช้านี้ ระบบแทงน้ำก็ยังคงอยู่ครับโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบน นี่ครับต้นแบบของผมที่ได้คิดมานะครับแล้วก็ ตอนนี้หลายๆคนก็นำไปปฏิบัติแล้วก็นำไป ดูเป็นแบบอย่างหลายๆคนนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง ต้นเดียวเนี่ยโอ้กินกันทั้งบ้านนะครับนี่ดูจากลูกมันค่อนข้างจะดกเลย เนี่ยมันกำลังจะออกดอกออกดอกออกลูกมามันอาจจะไม่ได้สวยมากมายเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้มันสวยจนกระทั่งไม่มีแมลงเจาะอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราจะกินเองก็คงจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความสวยงามเท่าไหร่ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ พาทุกๆคนได้เดินมาดูกันเช้านี้ครับ มันอาจจะรกหน่อยครับไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา ตัดยงตัดหญ้ากันเท่าไหร่ หน้าฝนหญ้าขึ้นเร็วครับแล้วก็บริเวณนี้เป็นสวนที่ มองแล้วมันชื่นใจมันสุขใจครับเมื่อได้เห็น สุขใจในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสีเขียวแล้วก็สุขใจในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นพืชดอก อันนี้แฟนผมได้มาปลูกลงไปโอเคเลยทีเดียวนะครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดู สวนครัวเล็กๆหน้าบ้านครับคลิปสั้นๆครับที่ ได้เห็นแล้วมันเป็นความสุขทางใจ ที่มันประเมินค่าไม่ได้ด้วยคำว่าเงินทองนะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองที่หลายๆคนจะมองแล้วกันนะครับแต่สำหรับผมแล้วมันก็อย่างนี้แหละนะครับ ปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูก นี่ครับอีกไม่นานเดี๋ยวกล้วยมันก็คงจะ ออกผลออกอะไรขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยง นะครับตามที่เห็นนี่ครับดอกไม้ ย้อนกลับไปมองด้านนู้นครับ นี่เลยเป็นแบบนี้ครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ